ไปจับปลาดุกในน้ำนี่อันตรายนะ นี่นะฮะเกี่ยวประมาณนี้นะครับ FC เดี๋ยวลองดูฮะ
มันจะว่ายแบบนี้
action เป็นไงน่ากัดไหม
น่ากัดพี่
อ่ะลองดู นี่ฉายานี่ ตอนนั้นเรามาตีเหยื่อปลอมตรงนี้ครับ มีตัวฮะ ใจเย็นใจเย็นห่างๆกันหน่อย โอเคพอก่อนเดี๋ยวไปตรงนู้นอีก
หมุน
อันนี้มันไปไวมากเลยแรงดีมากเลย
กินอยู่หรือเปล่า สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เมื่อกี้มีปลาชะโดจีบเนี่ยข้างหน้าเลย รอบที่แล้วเรามาที่นี่เป็นไง
ได้ประมาณ 6-7 ตัวค่ะ
ที่นี่คือบ่อ200ไร่บางเลนนะครับบริหารงานโดยลุงพลณพลนั่นเองแล้วก็
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยเขาแนะนำว่าลองทำคอนเทนต์นี้ไหมคือใช้อะไร
แกลลอนค่ะ
ใช้แกลลอน5ลิตรนะครับผูกกับสายสลิง
ใช่
นี่อย่างนี้เลยนะแล้วก็
เกี่ยวปลาดุก
เกี่ยวปลาดุกเขาเคยทำวิธีนี้เนี่ยที่อ่างเก็บน้ำแม่กวงที่ภาคเหนือเขาบอกว่าได้ผลได้ชะโดค่อนข้างเยอะนะก็เดี๋ยวลองดูเพราะว่าที่นี่อย่างที่บอกนะครับว่าเขาจะเปิดเป็นบ่อตกปลาหน้าดินแล้วถ้ามีชะโดเยอะๆเนี่ยเวลาเขาปล่อยพันธุ์ปลาเสริมลงไปเนี่ยมันกินหมดแต่ลองดูครับวันนี้เราเตรียมมากี่แกลลอน
ค่ะ 30 ชุดค่ะ
โอ้โห30ชุด นะปลาดุกประมาณ5โลเดี๋ยวลองดูครับเราจะลงเรือแล้วก็ลอยแกลลอนทิ้งไว้ประมาณครึ่งวันให้น้องเปาไปนอนก่อนหาวแล้ว นะไป ออกเรือ
ไม่ออกอ่ะ
ทำไมอ่ะ หัวเรือหนัก ไป ฮึบ ฮึบ ฮึบไป ออน เมื่อกี้นั่งผูกเบ็ด30ชุดบอกเลยครับหนังชีวิต เหมือนจะง่ายนะคอนเทนต์เนี้ยแต่โคตรนานครับ
เจ็บระบมหมดแล้วเนี่ย
มัดสลิงเนี่ยคือมันมัดยากกว่าพวกสายช็อคสาย PE เนาะ มันเจ็บมือต้องดึงแน่นไม่แน่นก็ลูดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ผูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ30ชุด
กลับบ้าน
ก็ หนังชีวิตต่อไปคือจับปลาดุกเกี่ยว30ตัว แล้วก็โยนอ่อย ไปจับปลาดุกในน้ำนี่อันตรายนะ นี่นะฮะเกี่ยวประมาณนี้นะครับ FC เดี๋ยวลองดูฮะ
มันจะว่ายแบบนี้
action เป็นไงน่ากัดไหม
น่ากัดพี่
อ่ะลองดู ไว้ตามฉายาอย่างเงี้ยเนาะ บึ้ม
อุ้ยตกใจ แกเรามันหนัก
ถ้าสมมติแกลลอนมันไปแบบวูดเลยอ่ะ
เราต้อง ถอดเรือให้ทันแกลอน จับวัด
ไปลง30ไม้ วันนี้ใช้วิธีแบบชาวบ้านฮะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาไม่ทำกัน
ชาวบ้านเขาลงเบ็ดราวเลยง่ายกว่านี้ ระวังเงี้ยงวันนั้นอะ
นู่นไปตรงบ้านตรงบ้าน
เดี๋ยวเราไปริมๆกัน
A few moments later.
โอ้ชีวิต <laughs> เกี่ยว ปลาเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ขับเรือมาดีๆครับมอเตอร์ไกด์ดับ
สู้กลับตลอด ดีจริง
ไม้พายเอามานะแต่อยู่หลังรถ ใช้ขับเคลื่อนด้วยสองแรงมือแทนแล้วกัน
ฝึกว่ายน้ำไปในตัว
สนุกไหมวันนี้
ปลาจะมากัดมือหนูเนี่ย
ยังไงดีหมิว
โยนเลยพี่
โยนเลยมันอยากไปตรงไหนเรื่องมันไป ห่างๆกันหน่อย อุ้ยมันจะเข้าบ้านไหมอันนี้ โอเคพอก่อนเดี๋ยวไปตรงนู้นอีก
หมุน
อันนี้มันไปไวมากเลยแรงดีมากเลย
กินอยู่หรือเปล่า
มาแล้วมอเตอร์ไกด์พังช่างมัน ภารกิจเราต้องเดินทางต่อ ไปเลยไต นี่ฉายานี่ ตอนนั้นเรามาตีเหยื่อปลอมตรงนี้ครับ มีตัวฮะ ใจเย็นใจเย็นห่างๆกันหน่อย อยู่เลย ตอนนี้ก็ ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ พายเรือกลับ เดี๋ยวเย็นๆลองมากู้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปกู้นะฮะก็มีข่าวร้ายนะครับ มอเตอร์ไกด์สรุปแล้วพังนะฮะเลยกลับไปเอาไม้พายมาเพิ่มอีก2อันนะครับ
โอตีอะปลอมเลย
ไปลุยกันครับ ฝาไม้โอ้โหแทนที่จะจับไม้พายลุย จับตะเกียบกินเฉยเลย
เอาแรงก่อนเอาแรงก่อน
โอ้โหบะหมี่เป็ดครับ เด็กๆวันไหนที่เรารู้สึกท้อแท้ จำวันนี้ไว้นะ ว่าเราผ่านมันไปได้
โคตรเหนื่อยอ่ะ
โอ้ย
พี่เหนื่อยมากเลยผมเปียกเนี่ย
200 ไร่ เราดูแกลลอนรอบๆแล้ว มันนิ่ง เกือบทุกอันเลยนะ ฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เหยื่อไม่มีสลิงเป็นไรเปา
สลิงงอ
สลิงงอ
งอปะ
ไหนเปาโชว์ดิ สลิงงอเลย เอาเปลี่ยนเหยื่อโยน
เอาเกี้ยว
เปาบอกเหมือนมีรอยฟันปลา
เอาดิ อุ้ย
เออ หมดเลยเหรอ หรือปลามันหลุดเอง
มันหายไปทั้งตัวแบบนี้มันต้องกินดิ
เนี่ยหมายแบบน้ำมันเข้ามาใหม่ๆเนี่ยน่าจะมีตัวเยอะตรงเนี้ย แล้วเหยื่อหมดเลยตรงเนี้ยมีรอยไหม อ๋อโอเคอันนี้น่าจะหลุดเองอ่ะเดี๋ยว ถังนี้ ถังส่วนใหญ่อะอยู่ริมหมดเลยเนาะ
ใช่ มันแปะที่ริมหมดเลย
เออ หรือว่าปลาไปหมดแล้ว เนี่ยมองไปถังอยู่ริมหมดเลยอะ มีชะโดจิบ
แล้วควาเราจะเก็บหมดทุกอัน มืด
เฮ้ย
จริงเหรอ
ขาดไปเลยเหรอ เออเหลือแต่หนังยาง
ขาดเหรอ
อันนี้ยางหมูมัด ไม่ดี
รู้ไงไหนดูดิ
สลิงขาด
ถือว่าเป็นการลดความอ้วนกับของที่กินไปในตัว
FC คิดว่าเราผิดพลาดตรงไหนครับควรแก้ไขตรงไหนคอมเมนต์กันมาหน่อยนะฮะสายยาวไป หรือว่าอะไรยังไง อันนี้เป็นการ ทำคอนเทนต์ครั้งแรกนะครับกับการล่าปลาชะโดด้วยแกลลอนนะฮะ
ครั้งแรกทีไรเป็นไงทุกรอบพวกเราอ่ะ
<laughs>
มันตกปลาสลิดอ่ะกว่าจะได้
ครั้งที่สองก็ไม่ได้สามก็ไม่ได้ต้องหลายครั้งเลย เหยื่อไม่อยู่เลยครับหายหมด ไม่รู้มันหลุดเองหรือโดนกินหรือยังไงนะฮะ
เจ้าของก็ไม่ติดเมื่อวานอ่ะ ที่เขาขนไม้กันอ่ะติดที่ไหน
ขาด
หาย
ไอ้ขาดเนี่ยพี่ว่าปลาน่าจะกินเนาะ
ไม่รู้
เพราะปลาดุกมันจะดึงขาดได้ไงถูกไหม
ตัวเงินทองป่ะ
เออก็นั่นแหละมันไม่ปลาก็ตัวเงินตัวทองแหละแต่ว่ามันหนังยางเนี่ยคือมันไม่ work ไง มันต้องเป็นยางที่แบบยิงหนังกระติกอย่างนั้นอะ
ก็มาซื้อใหม่
สรุปแล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้ปลานะครับ
ค่ะ
พวกเราผิดพลาดอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะฮะ
เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าที่เหยื่อมันหายไปเพราะว่ามันหลุดเองหรือว่าปลากิน
เผื่อมี แต่ว่าที่มันขาดเนี่ยมีกี่อันที่อยู่บนเรือ
ประมาณ3ค่ะ
ไอ้ที่ขาดนะครับเราก็เก็บขึ้นเรือเลยตอนนี้เหลืออยู่ในเนี้ยที่เราเกี่ยวเหยื่อไว้เนี่ยประมาณ20กว่าแกลลอน
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูนะแล้วก็เดี๋ยวลองตกปลาหน้าดินบ้าง
ค่ะ
ที่นี่ปลาหน้าดินค่อนข้างหลากหลาย อ่ะก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย วันนี้ไม่ได้ปลาขึ้นเรือเลย